สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเรามาแนะนำ รถหรูสไตล์ผู้บริหารนะคะ คันนี้ก็เป็น Toyota Camry ค่ะทุกท่าน ตัว Q นะคะ เป็นรุ่นท็อปสุดในรุ่นเลยนะคะ เครื่องยนต์ 2.4 ปี 05 นะคะ รถสวยพร้อมใช้งานค่ะ ราคาถูกๆนะคะทุกท่าน 135,000 บาทค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ คอนโซลหน้าตัดลายไม้ค่ะ พวงมาลัยตัดลายไม้ตามรูปเลยนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะทั้ง 4 บานเลยนะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกด้วยนะคะ ด้านหลังมีช่องลมแอร์นะคะทุกท่านเย็นฉ่ำทั่วทั้งคันแน่นอนนะคะ บอดี้ที่เดิมๆบางๆค่ะ สีสันสวยงามทั้งคันเลยค่ะทุกท่าน ภาษีพรบเต็มนะคะ ใช้ระบบน้ำมันล้วนนะคะ เชื้อเพลิงเบนซินค่ะ ไม่เคยติดแก๊สนะคะ คันหน้าคันหลังเดิมๆนะคะ 135,000 บาท ท่านใดสนใจนะคะ สามารถเจรจาต่อรองราคากันได้นะคะ สอบถามข้อมูลและเจรจาต่อรองราคาคุยกับผู้ขายโดยตรงตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะทุกท่าน คันนี้เป็นรถยนต์เกียร์ออโต้นะคะ พิกัดดูรถได้ที่ไร่เขียงจังหวัดนครปฐมค่ะ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะคะ ภาษีพรบเต็มนะคะทุกท่านไม่ขาด ท่านใดสนใจเน้นโทรคุยกับเจ้าของรถเท่านั้นนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะคะ แอดมินเพียงมาแนะนำเท่านั้นเราไม่ใช่เจ้าของเราไม่ใช่นายหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ